กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมวิวัฒน์ชัย โหตระไวศยะศรีสะเกษเขต3พรรคเพื่อไทย มีเรื่อง ที่จะมาหารือท่านประธานเนื่องจากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน2เรื่อง เรื่องที่1เป็นเรื่องของชาวนาและชาวสวนยางพารา สืบเนื่องจากว่า ขณะนี้ราคาตกต่ำ พี่น้องชาวนาชาวสวนยางได้รอ ราคาที่รัฐบาลได้แถลงต่อสภา ว่าจะประกันราคาผลปรากฏว่าในขณะนี้มีปัญหาราคาทั้งสองอย่างนี้ตกต่ำ ผมกราบเรียนท่านประธานว่า ชาวนา ในปีนี้นั้นมีต้นทุน สูงมากเนื่องจากว่าในช่วงทำนานั้น หว่านข้าวครั้งที่หนึ่งเจอปัญหาภัยแล้งครั้งที่สองบางจังหวัดบางเขต ได้หว่านข้าวถึง3ครั้งพอช่วงเก็บเกี่ยวปรากฏว่า ต้องเจอพายุ ฝนตก น้ำท่วมข้าว เก็บเกี่ยวเสร็จความชื้นของข้าวที่เก็บเกี่ยวสูงกว่า 15% ผลปรากฏว่าไปขายข้าวก็ไม่ได้ราคา เกษตรกรนั้นก็เอาข้าวมาตากพอมาตากเสร็จ ทางโรงสีก็บอกว่าข้าวคุณภาพต่ำเพราะมันหัก ซ้ำร้ายท่านประธานที่เคารพครับขณะที่ชาวนาเอาข้าวไปตากนั้นยังมีโจรมาขโมยข้าวอีก จึงถือโอกาสนี้นำเรียนท่านประธานให้ทราบส่วนยางพารานั้นนะครับราคาก็ตกต่ำมากเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้นำเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลให้หาแนวทางแก้ไขโดยเร่งด่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับถนนหนทางที่ใช้ในการสัญจรไปมา เป็นถนนเชื่อมกับถนนสายหลักยกตัวอย่างเช่นอำเภอพายุ ผมจะขอยกตัวอย่าง3เส้นทางนั่นก็คือ เส้นทางเชื่อมระหว่างถนนสายหลัก221ไปบ้านร่องสะอาดตำบลพรหมสวัสดิ์สายที่2เชื่อมระหว่างถนนสายหลัก221ไปบ้านป่าไร่ตำบลพรหมสวัสดิ์เช่นเดียวกันสายที่3เป็นถนนที่ บ้านหนองเตยไปหาบ้านพายุตำบลพรหมสวัสดิ์และอำเภอศรีรัตนะนั้นเป็นถนนบ้านพิงพวยบ้านหนองสังและถนนหมายเลข221ไปบ้านโคลนบ้านกันจานบ้านกระหวันบ้านจันบัวซึ่งรายละเอียดนั้นผมจะส่งมอบเป็นเอกสารให้กับทางท่านประธานเพื่อให้หน่วยงาน ส่งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อนะครับกราบขอบคุณมากครับท่านประธาน